สรุปดราม่า Illslick นักร้องฮิปฮอปชื่อดังเล่นคอนเสิร์ตฟรีนครปฐมด้านผู้จัดเข็ดหลาบกับความติสต์แตกไม่ขอทำงานด้วยอีกแล้วเหตุเบี้ยวแล้วเบี้ยวอีก The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะบาสผู้จัดคอนเสิร์ตให้กับ Illslick ชี้แจงในโหนกระแสเกี่ยวกับดราม่าขึ้นคอนเสิร์ตว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานกับ Illslick ห้า ครั้ง ล่าสุดได้รับมอบหมายให้จัดคอนเสิร์ตให้ Illslick สองจังหวัดคือนครปฐมและนครราชสีมาคอนเสิร์ตแรกที่นครปฐมก่อนถึงวันแสดง Illslick ได้ขอยกเลิกสองครั้งเพราะทะเลาะกับลิลลี่แฟนสาวและครั้งที่สอง Illslick ได้ขอยกเลิกก่อนถึงวันงานเพียงแค่สิบวันซึ่งขายบัตรไปหมดแล้วแต่บาสก็ยังวางใจเพราะจากที่เคยร่วมงานกันมา Illslick พอเลิกทะเลาะกับลิลลี่แล้วก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมอยู่ดีโดยบาสประสานงานผ่านลิลลี่เป็นหลักวันจัดงานคอนเสิร์ตทีมงานนัด Illslick sound check เจ็ดโมงเช้าแต่ Illslick ก็ไม่มาบาสก็โทรให้ลิลลี่ตาม Illslick ให้ตลอดจนกระทั่งบ่ายสองโมง Illslick ก็มาปรากฏตัวแต่ก็ไม่ได้ sound check อีกเพราะทะเลาะกับทีมงานของตัวเองพอถึงห้าโมงเย็นทีม sound ของ Illslick ก็ขอยกเลิกงานบาสจึงให้กลับโรงแรมไปก่อนซึ่งทำให้ Illslick ปรี๊แตกว่าทิ้งงานทุ่มยี่สิบนาทีมีผู้ชมมารอหน้าประตูนับพันคนเริ่มมีคนด่าผู้จัดงานเพราะจริงๆประตูต้องเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นแต่ไม่สามารถเปิดได้เพราะ Illslick ยังไม่ได้มา sound check และถ้าให้ผู้ชมเข้ามาก่อนจะไม่เล่นคอนเสิร์ตต่อมา Illslick ขอยกเลิกการเล่นคอนเสิร์ตทั้งหมดทีมงานจึงเปิดประตูให้ผู้ชมเข้างานและให้วงอื่นๆขึ้นแสดงตามปกติเพราะคิวของ Illslick เล่นตอนสี่ทุ่มครึ่งแต่ตอนสองทุ่ม Illslick ไปพบและพูดคุยกับแฟนคลับที่เซเว่นจึงอยากกลับมาแสดงคอนเสิร์ตอีกครั้งจึงกลับมาบอกผู้จัดงานว่าจะขึ้นแสดงทันทีและไล่ศิลปินที่กำลังแสดงอยู่ให้ลงจากเวทีเพื่อขึ้นโชว์โดยไม่ sound check ก่อน Illslick ได้พูดบนเวทีว่าจะขึ้นแสดงโดยไม่เอาค่าตัวและโชว์สลิปค่าตัว ห้าแสน บาทให้ผู้ชมดูและมีการต่อว่าผู้จัดบนเวทีผู้จัดคอนเสิร์ตจึงโกรธมากที่ทำให้งานเสียหายและยังมาพูดให้แฟนเพลงเข้าใจผิดตนเองบนเวทีอีกรวมถึงค่าตัวที่ที่จริงแล้วเป็นเงิน ห้าจุดห้า แสนบาทและงานที่นครราชสีมาที่กำลังจะจัดอีกซึ่งได้ชำระเงินไปแล้วรวมเป็นเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทรวมถึง Illslick ยังมีการเรียกเงินเพิ่มอีกหากคนดูจำนวนมากจึงขึ้นไปต่อว่า Illslick บนเวทีและพูดว่าที่ Illslick ไม่ยอมเล่นเป็นเพราะทะเลาะกับลิลลี่ด้านลิลลี่ได้ชี้แจงว่า Illslick กับตนปัจจุบันเป็นเพียงแค่พี่น้องกันอีกทั้งลิลลี่ยังคิดว่าที่ Illslick ไม่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตตอนแรกไม่ใช่เพราะทะเลาะกับตนแต่เพราะทีม sound มีปัญหามาโดยตลอดจึงทำให้ Illslick อารมณ์เสียและเครียดเพราะงานไม่ perfect บาสผู้จัดได้คืนเงินค่าตั๋วให้กับคนดูและต้องการให้ Illslick ชดใช้ค่าเสียหายรวมประมาณสองล้านบาทซึ่ง Illslick ก็ยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแต่ขอดูรายละเอียดก่อน
The Keypoint News สรุปข่าวให้เข้าใจทุกประเด็น